สวัสดีครับกับช่อง GM สไตล์ วันนี้เราจะพามาเก็บ ผลไม้ใกล้บ้าน ชะแม่งเห็นหรือเปล่า ไม่โฟกัส นี่ มัมเบอร์รี่นั่นเองทุกคน นี่ เก็บมาบ้างแล้ว ก็เลยว่า เอ้ย มาถ่ายเพื่อนๆดูดีกว่า โอ้ อันนี้เล็กมาก อันนี้นกน่าจะจิกกินไปบ้างละ นี่ มาบเขาให้ โอ้ อันนี้ก็จะเปรี้ยวหน่อย เปรี้ยวๆหวานๆ โอ้โห ดูดิ ทุกคน สูงท่วมหัวเลย เดี๋ยวเก็บแล้วจะถ่ายให้ดูว่าได้เยอะไหมนะทุกคน ข้างหน้านี่ฝรั่ง แต่เพิ่งผ่านแล้งมาดู ไม่เหลือใบเลยเพิ่งจะแตกใบอ่อน โอเค เก็บแล้วเดี๋ยวจะถ่ายมา จะถ่ายมาอวด วาร์ปพามาเก็บอีกที่หนึ่ง ด้านหน้าบ้าน นี่ เรามีมะม่วงหาวด้วยนะทุกคน ต่อไปเราก็จะมีมะม่วงหาวกินโดยเมาหลายพุ่มเลย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะปลูกไว้ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด แปดพุ่มเนี่ยทุกคน ดู นี่มัมเบอรี่ พุ่งไปแล้ว นี่คือ มะขามเทศ นี่ มีร่องรอยกันออก มีอีกทุกคนดู แต่มันเพิ่งได้ฝนอะมันเลยยังไม่ค่อยมีนี่เท่าไหร่ดู เม็ดดำเลย น่าจะหวานมาก โอเค เดี๋ยวจะเก็บก่อน ได้พอประมาณแล้ว เดี๋ยวจะไป ดูซิว่า วันนี้จะเก็บได้เยอะแค่ไหน เดี๋ยวอัปเดตให้ดู นี่ ได้มาแล้วทุกคน หมดสวนได้ประมาณนี้ โดยที่ ไม่ต้องรดน้ำดูแลก็โอเค ได้กิน ฟรีเหนื่อยตอนปลูกนิดหน่อย แต่ถ้าฝนลงน่าจะดกกว่านี้ ได้ผลไม้กินฟรี โอ้ น่ากินมาก มัมเบอรี่ บำรุงสายตาทุกคน